เรามาถึงช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับวันนี้มาในหัวข้อ ชาญฉลาดในการใช้ชีวิต นะครับในพระธรรมยากอบบทที่5ข้อที่1ถึงข้อที่20นะครับพี่น้อง บทสุดท้ายของพระธรรมยากอบ เมื่อเราอ่านทุกวันวันละบทพี่น้องครับไม่นานก็จบเล่มเป็นเรื่องที่ง่ายๆเป็นเรื่องของวิถีชีวิตเลยถูกไหมครับนะวันนี้เนี่ยนะครับจะใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดได้อย่างไรและมีคำสั่งอะไรบ้างในพระคำบทนี้ ที่แตะใจเรานะครับเรามาดูด้วยกันครับ พี่น้องครับอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ พระคำของพระเจ้านะถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์ก็เปิดอ่านเลยนะอ่านดูตามเลยนะครับทีละข้อทีละข้อนะครับแล้วก็จดจ่ออยู่ที่พระคำของพระองค์ใครไม่มีนะดูตามสไลด์ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ เมื่อเราอ่านเราต้องเอามาคิดแล้วก็เอามาใคร่ครวญและที่สำคัญที่สุด พระคำของพระเจ้า นะ เราจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตถ้าเราเอาไปใช้ในชีวิตพระคำของพระเจ้าก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราชีวิตของเราก็จะก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาไป นะเติบโตไปแล้วก็เราก็จะมีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าเนี่ยแบ่งปันออกไปให้กับคนรอบข้างไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาไปพูดเอาไปสอนนะ เวลาคนเขาเห็นชีวิตของเราที่เป็นไปตามพระคำของพระเจ้าเขาก็จะได้รับการหนุนใจเองนะครับนี่คือสำคัญที่สุดนะถ้าอ่านแล้วไม่คิดอ่านแล้วไม่ใคร่ครวญเอาแล้วไม่ทำตามไม่ต้องอ่านนะอยู่เฉยๆดีที่สุดแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านเป้าหมายก็คือเราต้องการที่จะได้รับ การเปลี่ยนแปลง นะ เราจะไม่อ่านพระคัมภีร์เพราะว่าสบเนี่ยสั่งให้เราอ่านเราไม่อ่านพระคัมภีร์เพราะว่าคนอื่นเขาทำแล้วก็อยากจะทำเหมือนเพื่อนเดี๋ยวอายเพื่อนไม่ใช่ นะ ถ้าจุดประสงค์แบบนั้นนะ อยู่เฉยๆเถอะนะแต่การอ่านพระคัมภีร์อ่านเพื่อที่จะเอาไปคิดแล้วก็เอาไปทำนะครับชีวิตต้องเปลี่ยนนะชีวิตถ้าอ่านแล้วเหมือนเดิมเนี่ยต้องมาถามกับพระเจ้าว่าชีวิตมีปัญหาอะไรนั้นก็ถ้ากินอาหารแล้วไม่เติบโตเนี่ยกลายเป็นคนแคระก็ต้องให้หมอรักษาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง นะคือเพื่อที่จะ ทำการบางอย่างเพื่อที่จะรับอาหารถูกไหมครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับ ข้อที่1นะ ข้อที่1ถึง6เนี่ยเป็นเรื่องของคำตักเตือนคนมั่งมีนะอย่าฉ้อโกงเอาเปรียบคนอื่นโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกจ้างที่ คนยากจนคนที่ ด้อยโอกาสนะครับเอาเรามาอ่านด้วยกันนะ นี่แน่ท่านผู้มั่งมีจงร้องไห้ อดครวญเพราะความวิบัติซึ่งจะเกิดกับท่าน ทรัพย์สมบัติของท่านก็ผุพัง ไปแล้ว และตัวแมลงก็กัดกินเสื้อผ้าของท่าน ทองและเงินของท่านก็เกิดสนิม และสนิมนั้นก็จะเป็นพยานหลักฐานการกระทำของท่าน และจะเผาผลาญเลือดเนื้อ ท่านดุจไฟ ท่านได้สะสมสมบัติ ไว้แล้วสำหรับอวสานกาล นี่แน่ค่าจ้างของคนที่ได้เกี่ยวข้าวในนาของท่านซึ่งท่านได้ฉ้อโกงไว้นั้นก็ร้อง ฟ้องขึ้นและเสียงร้องทุกข์ของคนที่เกี่ยวข้าวนั้นได้ ทรงทราบถึงพระกรรณขององค์พระผู้เป็นเจ้าจอมโยธาแล้ว ท่านมีชีวิตอยู่ในโลกอย่างฟุ่มเฟือยและสนุกสนานท่านได้บำเรอจิตใจของท่านไว้รอวันประหาร ท่านได้ตัดสินลงโทษและได้ฆ่าคนชอบธรรม เขา ไม่ได้ต่อต้านท่าน นะครับ พระธรรมยากอบประกาศ ว่าความร่ำรวยเป็นสิ่งที่ไร้ค่า การสะสมทรัพย์สมบัติเงินทองในโลกนี้เพื่อ ตอบสนองต่อ ความ สนุกสนานหรือการเริงสำราญในโลกนี้ เพื่อการใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย เพื่อ ที่จะ มีเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อคนรอบข้างหรือเพื่องานของพระเจ้า เป็นความมั่งคั่งร่ำรวยที่ไร้ค่า ไม่มีค่าไม่มีความหมายใดๆนะ พี่น้องครับ แต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ได้ประกาศว่าคนรวยหรือคนที่มีความมั่งมีมั่งคั่งนั้นเป็นคนไร้ค่า นะในอาณาจักรของพระเจ้า เงินทองโดยตัวของมันเองไม่ใช่ปัญหา ตัวเงินทองไม่ใช่ปัญหาแต่การให้เงินทองมาควบคุมหรือเราเป็นทาสของเงินทองหรือความมั่งคั่งร่ำรวย เหล่านั้นเนี่ย เป็นปัญหา เงินไม่เป็นปัญหาแต่วิธีการใช้เงินคือปัญหา นะถ้าเราใช้เงินไม่ถูกต้องหรือเรา ใช้ชีวิตต้องการเงินทองเพื่อที่จะ บำรุงบำเรอ ในชีวิตของเราแล้วเอารัดเอาเปรียบคนอื่นฉ้อโกงคนอื่น นี่คือ นะความบาปนะครับนะ เงิน โดยตัวของมันพระเจ้าให้เงินเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นสิ่งที่จะต้อง นะใช้เพื่อพันธกิจของพระองค์ นะ คริสเตียนเราทุกคนจำเป็นที่จะต้องใช้เงินถูกไหมครับเพื่อที่จะดำรงชีวิต นะเพื่อการเลี้ยงดูครอบครัวผู้รับใช้พระเจ้ามิชชันนารีต้องการที่จะใช้เงินเพื่อทำพันธกิจเพื่อปัจจัย ในการรับใช้พระเจ้านะคริสตจักรต้องการ เงินเพื่อที่จะทำพันธกิจในคริสตจักรพันธกิจต่างๆก็ต้องใช้เงินฉะนั้นการที่เราจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ได้ผิดถ้าเรา มีจุดประสงค์เพื่อที่จะสนับสนุนพันธกิจแล้วก็ เพื่อรับใช้พระเจ้านะครับการลักเงินเป็นบาปการลักเงินต่างหากที่เป็นความชั่วนะครับ แล้วก็ในพระธรรมยากอบให้เราได้เห็นว่า ผู้ที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยบางคน มีเป้าหมายของความร่ำรวยนั้น นะเป็นความสำเร็จของชีวิตให้ความสำคัญกับความมั่งคั่งร่ำรวยในวัตถุสิ่งของ เป็นอันดับหนึ่งเป็นพระเจ้าในชีวิตของเขาจนเขา ไปโกงคนอื่น ไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะเอาคนที่มาทำงานใน ทุ่งนาเกี่ยวข้าวนะโกงค่าแรงเขาโกงค่าจ้างเขานะครับในเวลานั้นเนี่ยเป็น ยังมีการใช้ทาสอยู่ ยังมีการซื้อขายทาสอยู่พี่น้องครับคนที่ไม่มีโอกไม่คือเสียคือด้อยโอกาสเนี่ยนะเขามีโอกาสเนี่ย ถึง ในที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องขายคนบางคนในครอบครัวของเขาไปเป็นทาสให้กับคนมั่งคั่งร่ำรวย คนมั่งคั่งร่ำรวยก็ ขูดรีดเขาควบคุมแล้วก็ในพระธรรมของพระเจ้า ถ้าทำไม่พอใจนะนายจ้างหรือนายทาสเนี่ยสามารถที่จะฆ่า นะทาสของตัวเองได้ ในพระธรรมยากอบเลยบอกว่า นะคุณตัดสินลงโทษแล้วก็ได้ฆ่าคนชอบธรรมที่เขามีทางที่จะต่อต้านคุณ นะ พี่น้องครับ คนที่นะใน ฉบับ อมตะธรรมเนี่ยได้แปลว่าคนที่ไม่มีความผิด ได้ฆ่าคนที่ไม่มีความผิดคือคนที่ไม่มีทางที่จะสู้ คือคนที่ไม่มีทางป้องกันตัวเอง บางทีอาจจะเป็นคนงานนะที่ยากจนคนจนที่ไม่สามารถจ่ายหนี้ที่ต้อง ถูกจับนะแล้วก็เอามาใช้งานนะถูกบีบบังคับให้ใช้งานนะพี่น้องครับนะเหมือนในสมัยนี้ก็คือการ ค้ามนุษย์นั่นเองนะจับคนที่เป็นชาวต่างด้าวเนี่ยมาควบคุมแล้วก็มาขายเป็นแรงงาน พี่น้องอันนี้คือสิ่งที่พระธรรมยากอบบอกเราว่า เราจะไม่ ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยมาเพราะนะ ด้วยการเอาคนที่ ไม่มีทางสู้เนี่ยนะเพื่อที่จะให้เราได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะ เราจะมาอ่านกันต่อนะครับข้อที่7ข้อที่7ข้อที่8ถึงข้อที่12นะครับ เป็นเรื่องของความอดทนต่อความยากลำบาก เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงอดทนจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา จงดูชาวนารอคอยผล อันล้ำค่าที่จะได้จากแผ่นดิน เพียร คอยจนกระทั่งมีฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดูท่านทั้งหลายก็จงอดทนเช่นนั้นเหมือนกันจงตั้งอกตั้งใจให้ดีเพราะใกล้จะถึงเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาแล้ว พี่น้องทั้งหลายจงอย่าบ่นว่ากันและกันเพื่อท่านจะไม่ต้องถูกทรง พิพากษา จงดูองค์ผู้พิพากษาทรงประทับยืนอยู่ที่ประตูแล้วพี่น้องทั้งหลายจงเอาแบบอย่างในการทนทุกข์และการอดทนของผู้เผยพระวจนะผู้ได้กล่าวความใน พระธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงดู เราถือว่าผู้ที่อดทนก็เป็นสุข ท่านได้รู้เรื่องความอดทนของโยบและได้เห็นแล้วว่าในที่สุดปลายนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปลี่ยน ไป ขออภัยทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณาสักเท่าใด ดูก่อนพี่น้อง ของข้าพเจ้าที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดก็คือจง อย่าสบถสาบานอย่าอ้างฟ้าสวรรค์หรือแผ่นดินโลกหรือสิ่งอื่นๆแต่ที่ควรว่าใช่ก็จงว่าใช่ ที่ควรว่าไม่ก็จงว่าไม่เพื่อท่านจะไม่ถูกลงโทษ พี่น้องครับ ชาวนาต้องรอคอย นะพืชผลให้เติบโตเขาไม่สามารถที่จะเร่งการเติบโต ให้ได้ดั่งใจได้นะไม่สามารถที่จะบอกว่าจะต้องเติบโตเวลานี้เท่านั้นเท่านั้นนะ แต่พวกเขาต้องอดทนรอคอยเช่นเดียวกันนะเราซึ่งเป็นคนของพระเจ้าเราก็จะต้องฝึกในการอดทนรอคอยเวลาของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรอคอยวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาพี่น้องในขณะที่เรารอคอยเราก็เจอกับความยากลำบากเจอกับการโจมตีเจอกับการข่มเหงเจอกับ สารพัดเข้ามาในชีวิตของเราดังนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้จาก เกษตรกรก็คือการรู้จักรอคอยนะทั้งชาวนาและคริสเตียนต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเฝ้าคอย รางวัลจากน้ำพักน้ำแรงที่จะได้ ในอนาคตนะอย่าให้เราใช้ชีวิตเรากับว่า พระเยซูคริสต์ไม่มีวันเสด็จกลับมาจะเสด็จกลับมาตอนไหนไม่สนใจนะแต่เราจะทำงานเพื่อนะรอคอยด้วยการขยายอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นจอมกษัตริย์พระองค์จะเสด็จกลับมาในเร็วๆนี้ นะครับ แล้วก็ข้อที่9เนี่ยอย่าบ่นว่ากันและกันเมื่อเราดำเนินชีวิตแล้วก็อยู่ในความยากลำบากรอคอยเนี่ยบางครั้งมันจะเจอความผิดพลาดนะเวลาทำงานร่วมกันก็ดีเวลาทำพันธกิจหรืออะไรเงี้ยเราจะเจอความผิดพลาด พระธรรมของพระเจ้าว่าอย่าบ่นว่ากันและกันก็คือเมื่อเกิดความผิดพลาดเนี่ย มนุษย์มักจะบ่นแล้วก็โทษคนอื่นว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา นะ ก็ เกิดเป็นปัญหางั้นพระเจ้าบอกกับเราว่าเรานะจะต้องไม่โทษคนอื่นนะจะต้องยอมรับร่วมกันในผลที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นเพราะพวกเราทำด้วยกันเราจะต้องไปกันต่อนะ ขอพระเจ้านำเรานะ ใน ข้อที่13นะครับ จนถึงข้อที่20เราอ่านด้วยกันนะครับเป็นเรื่องของการอธิษฐานด้วยความเชื่อ มีผู้ใดในพวกท่านทนทุกข์หรือจงให้ผู้นั้นอธิษฐานมีผู้ใดร่าเริงยินดีหรือจงให้ผู้นั้นร้องเพลงสรรเสริญมีผู้ใดในพวกท่าน เจ็บป่วยหรือจงให้ผู้นั้นเชิญบรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมาและให้ท่านเหล่านั้นอธิษฐานเพื่อเขา และเจิมเขาด้วยน้ำมันในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า และการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิตและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดให้เขาหายโรคและถ้าเขาได้กระทำบาป พระองค์ก็จะทรงโปรดอภัยให้ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเพื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล ท่านเอลียาก็เป็นมนุษย์ที่มีสภาพเหมือนกับเราทั้งหลายและท่านได้อธิษฐานด้วยความเชื่ออันแรงกล้าขอไม่ให้ฝนตกและฝนก็ไม่ตกต้องแผ่นดินถึง3 ปีกับ6 เดือน และท่านได้อธิษฐานขออีกครั้งหนึ่ง และฟ้าสวรรค์ได้ประทานฝนให้และแผ่นดินจึงได้ ผลิตพืชผลต่างๆ พี่น้องของข้าพเจ้าถ้าคนใดในพวกท่านหลงผิดไปจากความจริงและผู้ใดชักจูงเขา ให้เขากลับใจเสียใหม่ จงให้ผู้นั้นรู้เถิดว่าผู้ที่ช่วยคนบาปคนหนึ่งให้พ้นจากทางผิดของเขานั้นก็ได้ช่วยจิตวิญญาณของเขาให้รอดพ้นจากความตายและได้กำจัดบาปเสียมากมาย นะครับ ไม่ว่า เราจะชื่นชมยินดีหรือเจอกับความยากลำบากเราจะพบกับสิ่งที่ ทำให้เราชื่นชอบพอใจหรือเราไม่พอใจไม่ว่าสถานการณ์กรณีใดๆให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าพระคำของพระเจ้าบอกว่าจง อธิษฐานนะผู้ใดมีความทุกข์พี่น้องครับเรามีความทุกข์ในเรื่องใดบ้างหรือเปล่าในวันนี้ ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้า เรามีความรื่นเริง ยินดีหรือเปล่า ให้เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าคำร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าบทเพลงที่เราร้องเพลงเราร้องออกไปคือคำอธิษฐานที่มีทำนองแล้วก็มีจังหวะ แล้วแต่ก็เป็นการอธิษฐานต่อพระเจ้าเราบอกกับพระเจ้าเรา สรรเสริญพระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้า แล้วก็พระธรรมของพระเจ้าบอกว่าให้ คนที่เจ็บป่วยเนี่ยนะเชิญบรรดาผู้ปกครองผู้นำคริสตจักรนะไปที่บ้านแล้วก็อธิษฐาน ต่อพระเจ้าเพื่อเขาแล้วก็เอาน้ำมันเจิมเขา นะเขาก็จะได้รับการรักษา พระธรรมยากอบกำลังพูดถึงคนที่เจ็บป่วยทั้งทางกาย นะป่วยทาง ร่างกาย นะในพระคัมภีร์ให้เราเห็นถึงน้ำมันเนี่ยนะเป็นยา นะ ในพระคำของพระเจ้าเราเห็นสัญลักษณ์ของ น้ำมันเนี่ยเล็งถึง พระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรา ใช้น้ำมันตรงนี้ก็หมายถึงการ เยียวยารักษาเราใช้น้ำมันนวดเราใช้น้ำมันที่จะ เจิมนะ ขออภัยครับ มีโทรศัพท์ เหตุนี้นะน้ำมันจึงเป็นสัญลักษณ์ทางการแพทย์และก็ทางจิตวิญญาณคริสเตียนไม่ควรแยกเรื่องร่างกายออกจากจิตวิญญาณ เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือทั้งร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณของเราฉะนั้น การอธิษฐานแล้วก็การเจิมด้วยน้ำมันก็เป็นการรักษานะทางการแพทย์แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้ฤทธิ์เดชของพระองค์เนี่ยเยียวยารักษา คนในคริสตจักรนะ ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เรามีสมาชิกแต่ละคนเนี่ยเป็นพระกายของเป็นอวัยวะในพระกายของ พระเยซูคริสต์เราจะมาร่วมกันนะผู้ปกครองพี่น้องมาอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับแล้วก็ร้องทูลต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ ข้อที่15พี่น้องครับ คำอธิษฐานด้วยความเชื่อ ตรงนี้หมายถึงคนที่อธิษฐานเนี่ยอธิษฐานด้วยความเชื่อนะไม่ได้เป็นความเชื่อของคนป่วย นะแต่เป็น ความเชื่อของคนที่อธิษฐานนะขึ้น ต้องขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยเรามีความเชื่อ แต่พระประสงค์ของพระเจ้าที่จะตอบอย่างไรนั้นเป็น อธิปไตยของพระองค์นะ แล้วก็การอธิษฐานในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า เราจะใช้บ่อยๆก็คือ คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลได้แต่ข้อที่16บอกกับเราว่า คำอธิษฐานที่ชอบธรรมนั้นจะต้องเป็นคำอธิษฐานที่สารภาพบาปต่อกันและกัน อธิษฐานเผื่อกันและกัน จะต้องเป็นคำอธิษฐานที่ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยมาปิดกั้นคำร้องทูลของเรานะ พระคริสต์ทำให้เราสามารถทูลขอการอภัยจากพระเจ้าได้โดยตรงแต่การสารภาพบาปต่อกันและกันยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญในคริสตจักรนะ ถ้าเราทำบาปต่อผู้อื่นเราต้องขอการยกโทษ จากผู้อื่นต้องคืนดีกันก่อนที่เราจะมาอธิษฐาน ก่อนที่เราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าถ้ามีอะไรมาขัดเคืองหรือทำให้ พี่น้องมีความขัดเคืองไม่เข้าใจหรือ โกรธกันนะต้องยกโทษต้องอภัยให้กันก่อน ถ้าเราทำบาป มีผลต่อคริสตจักรเราต้องสารภาพต่อหน้าพี่น้องในคริสตจักร ถ้าเราต้องการกำลังสนับสนุนในการต่อสู้กับความบาป จงสารภาพกับคนที่สามารถช่วยเหลือเราได้นะถ้าเราสารภาพเป็นส่วนตัวกับพระเจ้าแต่เรายังรู้สึกว่าพระองค์ไม่ทรงอภัยหรือยกโทษเราจะต้องสารภาพบาปนั้นกับพี่น้องผู้เชื่อคนอื่นนะ พูดคุยกันกับพี่น้องแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าเผื่อกันและกัน นะ นี่คือ คำอธิษฐานที่ชอบธรรมแต่ถ้าเกิดว่าเรายังมีความบาปอยู่คำอธิษฐานของเราก็จะเป็นคำอธิษฐานที่ไม่มีพลังนะอธิษฐานต่อพระเจ้า ก่อนที่เราจะร้องทูลสรรเสริญเราจะต้องสารภาพแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้า เนาะพระเจ้าทรงเป็น แหล่งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคริสเตียนดังนั้นการเข้าสนิทกับพระเจ้าการร้องทูลต่อพระเจ้าเหมือนนะ พระธรรมยากอบยกตัวอย่างของชีวิตเอลียาซึ่งเป็นผู้เผยชนะผู้ เป็นคนของพระเจ้าที่สนิทนะอธิษฐานต่อพระเจ้าไม่ให้ฝนตกฝนก็ไม่ตกแล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าให้ฝนตกฝนก็ตกพี่น้องครับ พระธรรมยากอบบอกว่าเราทุกคนก็เป็นได้เหมือนกัน เราต้องชอบธรรมแล้วก็ติดสนิทกับพระเจ้า นะครับ แล้วก็ ข้อ สุดท้าย 18 19 พระธรรมยากอบเป็นพระธรรมที่บอกกับเราว่าเป็น ความเชื่อเนี่ยนะจะต้องเป็นความเชื่อที่มีชีวิตความเชื่อที่มีชีวิตก็คือความเชื่อที่แสดงออกด้วยการกระทำฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องของเรา ล้มลงในบาปเราต้องไปช่วยแล้วก็ให้เขากลับมาฉะนั้นการช่วยคนก็ให้กลับมาอยู่ในทางที่ถูกต้องมันเป็นพฤติกรรมหรือการกระทำการประพฤติของเราที่แสดงออกมานะจากความเชื่อภายในของเรานะครับพี่น้องเราสรุปด้วยกันนะคนที่ชาญฉลาดในการใช้ชีวิต หนึ่งก็คือไม่ฉ้อโกงคนอื่นเพื่อตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยนะในข้อต้นๆไม่เอารัดเอาเปรียบไม่โกงคนอื่นนะสองก็คือรู้จักอดทนรอคอยเป็น นะไม่เอาตามใจตัวเองไม่เอาตามเวลาของตัวเองรอคอยเวลาของพระเจ้า นะ อดทนต่อความยากลำบากได้ สามก็คือไม่โยนความผิดให้กับคนอื่นนะคนที่ชาญฉลาดก็คือจะไม่ เอาความผิดนะ ให้กับคนอื่นแล้วก็ พูดเพื่อที่ตัวเองได้ดีนะ ไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไปให้คนอื่นนะรับผิดชอบร่วมกันสี่ก็คือรู้จักสารภาพยกโทษให้อภัยกันและกันข้อที่ห้าคืออธิษฐานด้วยความเชื่อพึ่งฤทธิเดช ของพระเจ้านะครับนี่คือวิถีชีวิตที่พระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ได้บอกกับเรานะพี่น้องครับ พระธรรม ยากอบบอกกับเราว่าเราจะต้องเป็นนะมีความเชื่อแท้แล้วก็เป็นคนที่มีปัญญาแท้นะในพระเจ้านะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องนี้สำคัญมากๆเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเรา คำถามที่ต้องถามตัวเราเองนะครับคุณจะใช้ชีวิตอย่าง ชาญฉลาด นะคุณจะใช้ชีวิต ให้ชาญฉลาดกว่าเดิม อย่างไร จะใช้ชีวิตอย่างไรจากนี้ไปพี่น้อง ให้เราเขียนแล้วก็บันทึกลงไปทุกครั้ง ตอบสนองแล้วก็เขียนลงไป คำสั่งที่ตั้งใจจะทำเป็นพิเศษ นะ มีคำสั่งใดบ้างที่เราอ่านในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับพี่น้องเอาไปเขียนแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้า แล้วข้อที่3คือเราจะแบ่งปัน ชีวิตที่ชาญฉลาดให้คนรอบข้างได้อย่างไร พี่น้องครับ ผมพูดบ่อยก็คือถ้าเราไม่มีข้าวเราไม่สามารถที่จะแบ่งปันข้าวให้กับคนอื่นได้ไม่มีเงินเราก็ไม่สามารถที่จะแบ่งปันเงินให้กับคนอื่นได้ ถ้าเราไม่มีชีวิตที่ชาญฉลาดเราก็ไม่มี ชีวิตที่ชาญฉลาดแบ่งปันให้กับคนได้ฉะนั้นอธิษฐาน ทำตาม พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราแล้วก็เราจะมีชีวิตที่ชาญฉลาดเนี่ยแบ่งปันให้กับคนรอบข้างได้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันในวันนี้นะครับ แต่พระบิดาเจ้าข้าเรา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าเมตตาพระองค์เจ้าข้าที่เราจะไม่ไปเป็นทาสของความมั่งคั่งร่ำรวย เราจะไม่ ให้ เงินทองเป็นเจ้านายชีวิตของเรา จนเราต้องทำบาป ทำร้ายคนอื่นฉ้อโกงเอารัดเอาเปรียบคนอื่นพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดเชื่อนำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ มี ความอดทนต่อความยากลำบากแล้วก็รอคอยเวลาของพระองค์เป็นพระองค์เจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ ไวต่อ ความบาป สารภาพบาป แล้วก็สำนึกผิดแล้วก็กลับใจ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าเมื่อเกิดข้อผิดพลาด เรา จะพร้อมที่จะ ยอมรับร่วมกันพระองค์เจ้าข้าในความผิดเราจะไม่บ่นแล้วก็ ยกความผิดนั้นไปให้คนอื่นพระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะดำเนินชีวิตอย่าง ชอบธรรมพระองค์เจ้าข้า และขอพระเจ้านำเราที่เราจะมีวิถีชีวิตในการอธิษฐานร้องทูลที่เราจะไม่พึ่งกำลังอันจำกัดของตัวเองเราจะพึ่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์พึ่งสติปัญญาพึ่งกำลังจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำพาพวกเราเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรัก นี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป